สวัสดีครับพบกับช่องเออีเอ็นอีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมารีวิวครับเจ้านี่ครับนะเจ้านี่คืออะไรมันคือที่ test ไฟหัวเทียน นะครับ test อะไรล่ะ test ว่ามีไฟหรือไม่มีไฟ นะครับในกรณีที่เราใช้เครื่องยนต์นะครับใช้เครื่องยนต์เช่นเครื่องยนต์เล็กสตาร์ทนะสตาร์ทชักยังไงก็ไม่ติดสักทีโอ้ยชักกันเหนื่อยแล้วครับ ก็ใช้เจ้านี่ test นะว่ามีไฟออกหัวเทียนไหม นะครับหลักๆของมันเนี่ยเครื่องยนต์เบนซินนะครับเขาพูดกันช่างเขาพูดกันเล่นๆนะ เครื่องยนต์เล็กนะครับนะไม่ได้หมายถึงเครื่องยนต์ที่เป็นรถยนต์ที่มีเซ็นเซอร์มีอะไรนะครับเครื่องยนต์เล็กเนี่ยไม่มีอะไรมากครับมีไฟมีน้ำมันก็โอเคแล้วก็ติดแล้ว นะครับนะเพราะฉะนั้นวิธี test ไฟก็นี่เลยครับ นะหรือใครจะถอดหัวเทียนมาจับจี้ไว้ใกล้ๆก็ได้นะครับแต่มันอาจจะช็อตท่านได้ก็เลยใช้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองมา test กับรถยนต์ดูนะครับนะว่าจะเห็นจริงไหม วิธีใช้นะครับนะเอาเจ้านี่นะครับราคา รู้สึกจะ40 บาทมั้งนะสมราคาเขาละครับขึ้นสนิมด้วย <laughs> นะ แต่ผมต่อสายเพิ่มนะครับต่อสายเป็นสายกาวนี้เพิ่มนะฮะเอาไว้คีบกาวนะครับ ใช้วิธีใช้นะครับเอา สายหัวเทียน นะครับสายจากคอยนะครับนะออกมาแล้วก็ เสียบนี่ นะครับเสร็จแล้ว เราจะเอากาวเนี่ยมาเสียบนี่ หรือ จะเอาตัวนี้ต่อเข้ากับหัวเทียนก็ได้นะครับอันใดอันหนึ่งนะครับ นะหรือมาคีบนี้ก็ได้นะฮะ นี่ครับ นะเสร็จแล้วทำยังไงล่ะ เสร็จแล้วต้องให้เครื่องยนต์มันหมุนครับพอเครื่องยนต์หมุนปั๊บมันจะมีไฟมาจ่ายตัวนี้ นะฮะแล้วจะเห็น แต่ว่าไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับจริง มัน ไม่สว่างได้ดังใจ เห็นไหมครับ ตรงนี้อย่าจับส่วนกาวนี้นะครับถ้ามันหลุดอย่าจับนะครับนะมันช็อตนะตรงนี้เป็นไฟรู้สึกไฟเป็นไฟไฮโวลต์นะครับ นะ ถ้ามันหลุดออกมาอย่าจับเลยนะครับเพราะจับมันช็อตทันทีเลยนะช็อตตึงเลย <laughs> นะผมโดนบ่อยครับนะเผลอเลอไปจับ มือจับเข้าก็เปี้ยพอก กระดิ่งมือชาไปเลยนะครับ นะเท่านี้ก็ test ได้เลยครับถ้าไฟหัวเทียนไม่มีมาจ่ายจากคอยนะครับไม่มีจ่ายคู่นี้ นะไฟตัวนี้ก็จะไม่ติด แต่อย่าเชื่อถืออะไรเครื่องมือนี้มากนะครับนะมันราคา 40 บาทเอง นะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่มันจะม่องมันจะเด้งได้นะ มันมีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น รู้สึกจะเป็น เหล็กมั้งเป็นเหล็กสกรูขัน แล้วก็ให้มันแตะๆชิดๆกันนะครับนะตัวนั้นจะดีกว่ามั้งครับ นะตัวนั้นจะค่อนข้างดีกว่าเพราะว่าไม่มีโอกาสที่หลอดมันจะขาด อันนี้ใช้ไปใช้ไปก็โอกาสหลอดขาดก็มี นะครับแต่ว่า40 บาท นะครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ